สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีลอกหนังปลาตอง เพื่อนำมาทำอาหารเมนูต่างๆ ส่วนวิธีทำเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เรานำปลาตองมาเฉือนหนังให้ขาดหลุดออกจากเนื้อปลา ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเฉือนในส่วนที่เป็นหนังปลานะ ให้ครบทั้ง3ข้างแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้สะดวกง่ายต่อการลอกหนังปลา เสร็จแล้วเราก็จะนำไม้นะคะ เป็นไม้ไผ่ที่เราผ่าครึ่งแบบนี้ ลักษณะก็คล้ายกับไม้ปิ้งไก่ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไม้นะคะ แทงหรือว่าเสียบเข้าไปแบบนี้ ก็เป็นการเสียบเข้าไปเพื่อไปหนีบส่วนที่เป็นหนังปลานะ พอเสียบเข้าไปเสร็จก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้มือนะคะ หมุนแบบนี้เพื่อเป็นการลอกหนังปลาออกค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหมุนหนังปลาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างกดตัวปลาไว้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำเสร็จข้างหนึ่งแล้วนะ จากนั้นเราก็จะทำต่ออีกข้างค่ะ ส่วนในขั้นตอนลอกปลาข้างต่อไปก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือให้เราเฉือนหนังปลาให้หลุดออกจากเนื้อปลา พอเฉือนเสร็จแล้วจากนั้นก็ให้เราใช้ไม้เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็หนีบไว้แบบนี้ จากนั้นก็ให้เราม้วนหนังปลา ส่วนมืออีกข้างก็ให้เรากดตัวปลาไว้ค่ะ แล้วก็หมุนหนังปลาออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีลอกหนังปลาตอง ก็ทำง่ายมากเลยนะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ